เปิดจดหมาย Gmail จาก YouTube ครับ ถึงการเปลี่ยนแปลงด้านภาษีที่จะเกิดขึ้นนะครับ จากเงินได้ของ YouTube ท่านผู้ชม เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของการเก็บภาษีของประเทศไทยสำหรับการเก็บภาษีเงินได้จากยูทูบเบอร์เหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็ผู้ที่ได้รับรายได้จากยูทูบเบอร์ Facebook แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะผู้ชม ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ ผมก็ได้รับจดหมายจาก YouTube มาเข้ามาที่ Gmail นะครับ เพื่อแจ้งเกี่ยวกับความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงด้านภาษีที่จะเกิดขึ้นนะครับ ของเรายูทูบเบอร์ทุกท่านครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะมาแจ้งว่าผมได้รับ Gmail จาก YouTube นะครับ เป็นจาก YouTube Team ท่านผู้ชม เป็น Gmail ใหญ่เลยเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือ จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านภาษีที่จะเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูว่าข้อความใน YouTube จะเป็นยังไงท่านผู้ชมในจดหมายนะครับ ปรากฏว่าสวัสดีเราติดต่อคุณ เนื่องจาก Google จะต้องดำเนินการหักภาษีหน้าที่จ่าย ตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกาจากเงินได้ของครีเอเตอร์ที่มีถิ่นอยู่นอกสหรัฐอเมริกานะครับ ภายในปีนี้ นั่นหมายความว่า Google จะเป็นบริษัทแม่นะฮะที่จะดูแลส่วนของ YouTube อยู่ก็คือจ่ายเงินให้เราผ่าน Google AdSense นะครับ จากที่เราเคยทราบมาเนาะสำหรับเหล่ายูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับผมซึ่งก็คือนะครับจะมีการเก็บหักภาษีหน้าที่จ่ายท่านผู้ชมก็คือหักภาษีหน้าที่จ่าย ตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเนาะรวมถึงจะสอดคล้องกับกฎหมายของไทยด้วยที่จะมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วก็ให้ยูทูบเบอร์นะครับหรือว่า ยูอ่า YouTube นะครับ Facebook ดำเนินการจ่ายภาษีให้กับรัฐนะครับภายในปีนี้เช่นเดียวกันท่านผู้ชม จึงสอดคล้องกันว่าจะมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายให้เราท่านผู้ชมในการจ่ายเงินของเราครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆครีเอเตอร์ก็คือยูทูบเบอร์ท่านผู้ชมก็คือนักสร้างเนาะนักสร้างสรรค์วิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ ก็คือครีเอเตอร์นั่นเองท่านผู้ชม โดยจะมีการดำเนินการอย่างเร็วที่สุดก็คือในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ สองห้าหกสี่ ในปีนี้นี่เอง ภายในเดือนมิถุนายนนะครับ หรือว่าจะมีการบอกว่าในอีกอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าไม่เกินเดือนเนาะเราจะขอให้คุณนะฮะช่วยนำส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณใน AdSense AdSense ก็คือตัวที่รับรายได้จาก YouTube นะครับ เป็นตัวที่จ่ายเงินให้กับเราเนาะตัว AdSense บัญชี AdSense นะครับ เพื่อประกอบการพิจารณาการหักภาษีหน้าที่จ่ายในจำนวนที่ถูกต้อง หากคุณเข้าข่ายที่จะต้องเสียภาษีนะครับ ทั้งนี้หากคุณไม่ส่งนี่นะฮะ หากคุณไม่ส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ Google นะฮะไล่ลงมาก่อน Google อาจจำเป็นต้องหักภาษีในอัตราสูงสุดถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเงินได้รวมทั่วโลกของคุณ อันนี้ก็คือน่ากลัวมากท่านผู้ชม หากไม่มีการดำเนินการนะฮะ ไม่ส่งข้อมูลด้านภาษีเนาะ หากคุณไม่ส่งข้อมูลด้านภาษีของคุณภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ก็เป็นวันเดียวกันที่สิ้นสุดโครงการเราชนะนะครับผู้ชม นี่นะฮะ Google อาจจะเป็นต้องหักภาษีสูงสุดถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงสุดเลยทีเดียวท่านผู้ชม สูงสุดเลยทีเดียว โอเค ข้อความต่อไปก็คือ ฉันต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือตั้งค่าบอกว่าให้ต้องไปตั้งค่าข้อมูลภาษีนะของคุณใน AdSense เนาะ จะมีเครื่องมือให้เนาะ บอกว่ามี หก ขั้นตอนนี่นะฮะ บอกว่าจะมี หก ขั้นตอนในชุดคำถามประมาณนี้นะฮะ ทำไมจึงเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะว่า Google มีความรับผิดชอบภายใต้บทบัญญัติที่ สาม ของประมวลกฎหมายภาษีของอากรของสหรัฐ นี่นะฮะ สำหรับเหล่าภาษีเนาะ Creator การหักภาษีในบางกรณีเมื่อ Creator เหล่านั้นมีรายได้จากผู้ชมในสหรัฐอเมริกาแบบนี้นะฮะ โอเค จะมีผลอย่างไรต่อเงินได้ของฉันนะฮะ บอกว่าหากคุณส่งข้อมูลด้านภาษีก็คือกรอกข้อมูลใน AdSense นะครับ ภาษีของสหรัฐอเมริกาอาจมีผลเฉพาะกับเงินได้ AdSense ประจำเดือนที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา อาจจะนะผู้ชมอาจจะมีผล รายได้ที่รับจากผู้ชมในสหรัฐอเมริกา ผ่านการดูโฆษณา YouTube Premiere Super Chat Super Sticker และการเป็นสมาชิกของช่อง หากไม่มีข้อมูลด้านภาษี ระบบอาจกำหนดให้อัตราภาษีของคุณเป็นอัตราภาษีเงินได้ หากหน้าที่จ่ายของบุคคลธรรมดาสูงขึ้นเนาะสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากรายได้รวมทั่วโลก แล้วก็เขาบอกบอกว่าให้ทำตามวิธีการเหล่านี้เพื่อประเมินผลกระทบที่อาจที่อาจมีต่อเงินคุณได้เนี่ยแล้วก็คลิกดูได้ผู้ชม สักครู่นะฮะ ก็คือเป็นข้อมูลเนาะเป็นข้อมูล เดี๋ยวคาดว่าท่านผู้ชมในหน้าของหน้าต่างของ สักครู่นะฮะ ในหน้าต่างของ Creator นะฮะนี่นะฮะก็จะมีอย่างผมนะก็จะขึ้นหน้าจอเลยนะครับว่า ข้อมูลสำคัญหากคุณเป็น Creator ที่อาศัยอยู่นอกสหรัฐอเมริกา โปรดเตรียมส่งข้อมูลภาษีใน AdSense เพื่อความถูกต้องของภาษีที่อาจหักจากรายได้ของคุณ แล้วก็จะมีปุ่มเริ่มใช้งานตัวนี้นะครับผมนั่นหมายความว่า อาจจะตอนนี้ก็คือคง อาจจะสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลได้แล้วท่านผู้ชมเริ่มต้นใช้งานได้แล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะยังไม่กดเนาะเพราะว่าคงจะใช้ข้อมูลหลายอย่างทั้งข้อมูลส่วนบุคคลทั้งข้อมูลเลขประจำตัวเพื่อเสียภาษีเอกสารต่างๆที่จำเป็นเนาะอาจจะเป็นบัตรประชาชนพาสปอร์ตแล้วก็ข้อมูลที่เป็นคล้ายๆเป็นตัวอ่าที่เราเคยส่งข้อมูลให้กับ Facebook ท่านผู้ชมตัวเดียวกัน เดี๋ยวดูนะฮะอ่าเขาเรียกว่า I I เบนแปดหรือเปล่าผมไม่ได้เป็น W ฟอร์มที่เกี่ยวกับ การหักภาษีหน้าที่จ่ายหรือว่ายืนยัน ข้อมูลภาษีของเรานะฮะจะเป็น ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น ท่านผู้ชมลองคลิกดู นี่นะผมลองคลิกดูก่อนนะฮะ อ่ะนี่นี่นะครับท่านผู้ชมฟอร์มนี้นะฮะ จะมีให้เรากรอกข้อมูลเข้าไปเนาะหลายๆอย่างทั้งชื่ออะไรต่างๆเป็นฟอร์มที่เกี่ยวกับ ใบ cer เนาะ cer of for for foreign status ก็คือในฐานะต่างด้าวประมาณนี้คนต่างต่างชาติเนาะที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ นี่ครับกรอกข้อมูลทั้งหมดเลย เดี๋ยววิธีการกรอกเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะผู้ชมคาดว่าเป็นฟอร์มนี้นะครับคาดว่าเป็นฟอร์มนี้ เดี๋ยวต้องคอยติดตามกันอีกทีนะครับว่าถ้าหากเราคลิกเข้าตัวนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ขอติดตามกันด้วยนะครับจากกับผม Mainy Channel นะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เหล่าครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ผ่าน เงื่อนไขนี้ไปได้ด้วยดีท่านผู้ชมอย่าให้หักเยอะเลยแล้วกันท่านผู้ชมแล้วก็รวมถึงว่ากฎหมายไทยจะมีอะไรต่อเรามีผลกระทบอย่างไรต่อเราบ้างนะครับท่านผู้ชมก็คอยติดตามกันด้วยครับผมแล้วก็หากท่านผู้ชมได้รับข้อมูลนี้หรือไม่สำหรับเหล่าครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยครับผมก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับที่เป็นครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ท่านอื่นด้วยครับผมโอเคนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับกับผม Mainy Channel ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ